แชร์ได้แชร์ด่วนครับผมตัวอย่างเพื่อนไม่สนิทมาแล้ว
สุดท้ายของเราในวันนี้เนี่ยเรามีเพื่อนมาเรียนด้วยนะ
กูโจมึงเป้ใช่ปะรู้ปะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าชีวิตคนเราอ่ะจะมีเพื่อนได้หนึ่งร้อยห้าสิบคนเว้ย
เหรอ
ตอนเนี้ยมึงคือเพื่อนหมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบของกูเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโจใช่ปะมึงไม่ต้องตีเสนียงกูมากได้ปะเรียนจบนะชาตินี้มึงก็ไม่เห็นหน้ากูเลยเว้ย
แอนโทนียังรอเฮ้ยรถชนเหรอ
ไอ้เป้มึงอยากติดมหาลัยไหม
เฮ้ย
มึงทำหนังส่งประกวดดิเอาแบบพวกเรื่องจริงซึ้งๆอ่ะมึงมีไหม
รวมแก๊งทำหนังสั้น
แบบคนตายอะไรเงี้ย
นั่นเกิดไอเดีย
สิ่งที่ผมรักที่สุดในโลกมีอยู่สองอย่างคือเพื่อนและภาพยนตร์เว้ย
เฮ้ย
ผมจะทำให้มันมีความหมายและโจจะต้องอยู่ในใจพวกเราตลอดไปผมจะทำมันออกมาเป็นหนังสั้น
โอ้
เบียวชิบหาย
เบียวอ่ะ
ได้กู
เฮ้ยใจได้ผลงานผู้สร้าง
เป้จะทำหนังสั้นให้โจใช่ปะเราถ่ายหนังได้นะเว้ยแม่คลอดกูกลางกองถ่ายสิ่งแรกที่กูสัมผัสบนโลกเนี้ยคือกล้องถ่ายหนัง
ใครจะเล่นเมโจวะ
อ๋อ
แต่กูว่ามันไม่เหมือนไอ้โจเนี่ยต่อธนภพว่ะ
โอ้ย
พวกหนูเป็นเพียงคนธรรมดาที่มีหัวใจรักภาพยนตร์ค่ะ
อีก summer film เนี่ยเอเนจีได้มากอ่ะ
จริงว่ะ
โอ้โห
Movies Magic ครับพี่
And action พวกมึงเล่นกันแบบชายแท้ได้ปะ
ยังไงจ๊ะ
กูว่าอันแรกดีสุดละ
กูโดนยันไข่มาตั้งนาน
เป้มึงรู้ปะคนเราจะเริ่มเป็นเพื่อนสนิทกันตอนไหนก็ตอนที่เราเล่าความลับให้คนฟังเว้ย
แต่เป้เพิ่งย้ายมาเดือนเดียวไม่ใช่หรอไปสนิทกับโจตอนไหนวะ
โจเรื่องโลกคู่ขนานกูอยากให้มีจริงๆสักดวงว่ะและเป็นโลกที่กูกับมึงได้เป็นเพื่อนกันจริงๆ
อีกนิดนี่คือซีรีส์วายแล้วนะโอ้โหซึ้งอ่ะ
มึงแม่งกล้าเนาะมึงไม่ได้ทำหนังเพื่อระลึกถึงโจแต่มึงจะเอาเรื่องที่โจตายมาใช้ทำหนังเข้ามหาลัยชอบโกหกคนอื่นไม่ใช่หรอเป็นเพื่อนสนิทกับโจอะ
เผื่อมึงลืมไปแล้วไอ้เหี้ยโจแม่งตายหาไปแล้วแม่งตายไปแล้วกูยังอยู่
กูอะเป็นเพื่อนโจแต่กูอะไม่ใช่เพื่อนมึง
โอ้โห
มึงรู้ว่าคนอย่างมึงอ่ะมึงต้องทำอะไรเจ๋งๆแน่นอนแล้วกูจะรอดูนะเว้ย
And action
ตายแล้วเข้าตัวเองว่ะอย่าร้องไห้